สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยา สาระหลากหลายตามสไตล์ขนส่งพะเยาวันนี้ขอเสนอ 5 จุดเสี่ยงเลี่ยงจอดรถช่วงพายุเข้า 1. ป้ายโฆษณา ป้ายบิลบอร์ด หากเกิดลมพัดแรงๆ อาจพัดเศษวัสดุจากป้ายร่วงตกลงมา หรือหักโค่นมาทับรถของเราได้ 2. ใต้ต้นไม้ หากพายุพัดกิ่งไม้หัก กระแทกรถ ทำให้เกิดรอยบุบ รอยขีดข่วน กระจกแตก หรือต้นไม้อาจหักโค่นหล่นทับรถ 3. เสาไฟฟ้า พายุฝนฟ้าคะนอง ลมที่พัดแรง อาจทำให้สายไฟชำรุด ขาดลงมาพาดรถที่จอดอยู่ เกิดไฟรั่วเข้าสู่รถ 4. ไซต์งานก่อสร้าง หากเกิดลมพัดแรงๆ อาจทำให้วัสดุก่อสร้างร่วงหล่นลงมาโดนรถที่จอดอยู่ในบริเวณนั้น 5. บริเวณพื้นลุ่มต่ำกว่าถนน เมื่อฝนตกหนักมีโอกาสที่น้ำบริเวณที่สูงกว่าไหลเข้ามารวมตัวกัน เกิดน้ำท่วมขัง สร้างความเสียหายให้กับรถได้ หากเกิดพายุ ฝนตกหนัก ลมแรง ควรหลีกเลี่ยงการจอดรถในบริเวณดังกล่าว เพื่อไม่ให้รถของคุณได้รับความเสียหาย ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานขนส่งจังหวัดพะเยา กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม